ครับสวัสดีครับพบกับอัยการจิระประวัติอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องบุตรนะครับ บุตรนี่กฎหมายเขาแบ่งแบ่งเป็นหลายประเภทนะครับคือบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย บุตรนอกกฎหมายที่บิดารับรองแล้ว บุตรบุญธรรมแล้วก็บุตรที่ศาลพิพากษาว่าเป็นบุตร นะครับบุตรโดยชอบด้วยด้วยกฎหมายนี่เกิดขึ้นยังไงครับก็เกิดขึ้นจากกรณีที่ว่าบิดามารดาจดทะเบียนสมรสกันนะครับก็ถือว่าเด็กเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของทั้งฝ่ายชายและและฝ่ายหญิง แต่ถ้าหากว่าผู้ชายกับผู้หญิงไม่จดทะเบียนสมรสกันแล้วเนี่ย เด็กเนี่ยเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของฝ่ายหญิงผู้หญิงมีอำนาจในการปกครองเด็กคนเดียวนะครับบิดาไม่มีอำนาจในการปกครองเด็กนะครับ แล้วบุตรประเภทที่สองคือบุตรนอกกฎหมายบุตรนอกกฎหมายก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าชายหญิงไม่จดทะเบียนสมรสกัน เด็กเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้หญิงแต่ไม่ใช่บุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้ชาย นะครับเด็กนี่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะรับมรดกของผู้ชายได้นะครับ และผู้ชายก็ ทุกคนที่เป็นพ่อก็ไม่มีสิทธิ์รับมรดกของเด็กได้เด็กจะรับมรดกของพ่อได้ก็ต่อเมื่อเป็นบุตรที่บิดารับรองแล้วรับรองโดยการโดยพฤตินัยนะครับให้ใช้นามสกุล นะครับส่งเสียเล่าเรียนอุปการะเลี้ยงดู ไปรับส่งที่โรงเรียนประกาศคนอื่นทั่วไปว่าว่าเด็กคนนี้เป็นบุตรเป็นคนไปแจ้ง ไปแจ้งเกิดเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็คือเป็นบุตร บุตรนอกกฎหมายที่บิดารับรองแล้วเพราะฉะนั้นเด็กก็จะสามารถที่จะรับมรดกได้ นะครับประเภทที่สามก็คือบุตรบุญธรรม บุตรบุญธรรมก็คือเราไปขอใครก็แล้วแต่นะครับมาเป็นบุตรโดยเรากับเด็กเนี่ยต้องมีอายุ ห่างกันอย่างน้อยสิบห้าปีนะครับแล้วขอเป็นเป็น เขามาเป็นบุตรบุญธรรมนะครับเมื่อเป็นบุตรบุญธรรมแล้วเนี่ยเขาก็สามารถรับมรดกได้โดยถือเสมือนคล้ายๆว่าเป็นทายาทชั้นบุตรเหมือนกัน และอันดับที่สี่คือบุตรที่ศาลพิพากษาว่าเป็นบุตรทำไมต้องมีคำพิพากษาว่าเป็นบุตรบางทีผู้ชายผู้หญิงได้เสียกันแล้วเนี่ย ผู้หญิงท้องขึ้นมาผู้ชายไม่ยอมรับนะครับผู้ชายไม่ยอมรับ เมื่อผู้ชายไม่ยอมรับนะครับ ผู้หญิงและก็เด็กนี่ก็ฟ้องผู้ชายเพื่อให้ศาลพิพากษาว่า เอ่อ ผู้ชายนี่เป็น เป็นบิดาของเด็กนะครับคือสามารถหาพยานหลักฐานมาพิสูจน์ได้ว่าภายในระยะเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสามร้อยถึงสามร้อยสิบวันคือเป็นช่วงระยะเวลาที่ผู้หญิงสามารถตั้งครรภ์นะครับ ผู้ชายได้อยู่กินกับกับผู้หญิงคนดังกล่าวนะครับและอาจจะมีการเอา มีการตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วก็ยืนยันว่าเออเด็กเนี่ยเป็นบุตรเป็นบุตรของผู้ชายนะครับศาลก็จะพิพากษาว่าเด็กเป็นบุตรเด็กก็จะมีสามารถรับรับมรดกได้นะครับสมัยก่อนนะครับใช้กฎหมายลักษณะผัวเมียนะครับลักษณะผัวเมียนี่คือ ผู้ชายผู้หญิงนะครับ มาอยู่กินกันโดยเปิดเผยเป็นที่รู้โดยทั่วไป ก็ถือว่าเป็นสามีภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมาย เพราะฉะนั้นบุตรที่เกิดขึ้นมานี่นะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของฝ่ายชายด้วยนะครับ ซึ่งมีคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ทับสองพันห้าร้อยสิบ และ ห้าเจ็ดห้าศูนย์ทับสองพันห้าร้อยสามสิบสาม บัญญัติรับรองไว้นะครับ แต่กรณีที่ว่าเด็กที่เกิดขึ้นหลังจาก มีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ฉบับใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ บุตรที่จะเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายได้ก็คือต้องชายหญิงได้จดทะเบียนสมรสนะครับ เด็กถึงจะเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย หรือ ศาลพิพากษาว่าเด็กเป็นบุตร หรือบิดาจดทะเบียนรับรองบุตรนะครับ หรือชายหญิงไม่จดทะเบียนสมรสกันนะครับ เด็กก็จะเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ แล้วมาพบกันนะครับว่าคราวหน้าผมจะพูดเรื่องอะไรยังไงครับ สวัสดีครับ